ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไข่เอกชนแพงหันมากินไข่หลวงไข่รัฐกันบ้างสิที่อตกถูกกว่านะ <laughs> จะบอกให้
ตลาดดีมีระดับ
อตก นี่
เฮ้ยเธอโคโรนาพวกเราหรือโควิดสิบเก้ามันกำลังกลายพันธุ์
ตลาดในกรุงเทพมีเยอะแยะ
สวมหน้ากาก
เราจะไปตลาดไหนกัน
อตก
ในยุคที่โควิด สิบเก้า อยู่ใกล้ชิดติดกับเราเดินเข้าตลาดอตกที่จตุจักรอุ่นใจนิดหนึ่งเพราะเขามีเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อและยิงหัวหาอุณหภูมิเป็นการสแกนให้รู้สึกปลอดภัยขึ้น
ต้องคึกไว้ไอ้โควิดมันจะได้กลัวเราแม่นบอ
สินค้าอื่นๆราคาอาจสูงกว่าตลาดปกติเพราะมาตรฐานสินค้าของที่นี่สูงจนคนเปรียบเปรยว่านี่คือตลาดรถเก๋งนี่คือตลาดคนรวย
ทุกอย่างทั้งทะเลทั้งน้ำจืดมาอยู่นี่หมดเลย
อตก
ต้องยอมรับตรงนี้เนื่องจาก ซี เอ็น เอ็น เคยให้ความสำคัญไว้ว่าเป็นตลาดสดมีมาตรฐานอันดับสี่ของโลก
สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลก
ใช่ครับจริงครับต้องสร้างให้ตลาดอตกเนี่ยปลอดโรค
อ่า
ผู้บริโภคปลอดภัย
นั่น
นะครับแล้วก็เป็นตลาดแห่งความเชื่อมั่น
เป็นหนึ่งในโลกที่เราสามารถเชิดหน้าชูตาได้
ใช่ครับใช่ครับ
และถ้าเกิดปัญหาสินค้าที่นี่ตรวจสอบทวนกลับได้ทันที
เป็นตลาดในกรุงเทพมหานครตลาดเดียวไม่เลือกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตลาดนี้ยังจำหน่ายสินค้าผลิตผลทางการเกษตรการบริโภคของเกษตรกร
ส่วนของถูกก็มีคือไข่ไก่ที่ว่าขาดขาดกันนะครับที่นี่เขาขายถูกกว่าตลาดอื่นนั่นเนื่องจากเป็นไข่หลวงไข่รัฐเขาเลยจัดต่ำได้รัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรโดยท่านรมชธรรมนัสดูแลขอรับ
ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป
ครับเรามีให้พอครับ
ผอ.จะต้องมีไข่มากกว่าสอง
มากกว่าครับ
เออนะ
ครับ แต่ซื้อได้วันละไม่เกินสามสามแผงต่อคนครับ
เอาละ เจ้าข้าเอ้ยไข่ที่ไหนไม่มีต้องมาที่
อตก
แจ๋วหลบ
จบแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเราต้องเลือกไปตลาดที่สดสะอาดและปลอดภัยนั่นคือตลาด
โควิดโควิด สิบเก้า ไอโรคส้นตีนมึงมาล้างโลก ทุกคนมีแต่กลัวเศร้าโศก เหมือนมาล้างโลกนะไอโควิด สิบเก้า
ทีน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าของถูกของดียังมีอยู่ไข่ไก่นะ <laughs> จะบอกให้ตลาดอตกกทม เหมือนมาล้างโลกนะไอโควิด สิบเก้า